ใครที่อยากจะได้เงินหรือว่าจะใช้เงินก้อนสักหลักแสน ตอนนี้ก็เห็นว่าจะมีแต่สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์นั่นแหละ ที่เขาจะให้วงเงินตามที่กฎหมายกำหนด ส่วนใหญ่แล้วสินเชื่อประเภทนี้นะ มีอยู่ทุกที่ แล้วที่นี่เขาก็มีด้วย แต่ว่าหลายคนมักจะไม่ค่อยรู้จักนัก จุดเด่นเขาจริงๆในเรื่องของการพิจารณาเนี่ยคือว่า เขาไม่ให้คุณต้องใช้สลิปเงินเดือน ดอกเบี้ยก็เป็นแบบลดต้นลดดอกเหมือนกับทุกค่าย การอนุมัติคือพออนุมัติแล้ว ก็สามารถจะโอนเงินเข้าบัญชีของคุณได้เลย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ ต่อต้องบอกก่อนนะ ว่าสินเชื่อ Nano Finance วัตถุประสงค์จริงๆ ตายตัวของเขา ก็จะเพื่อเป็นทุนในการประกอบอาชีพ ซึ่งที่นี่บอกเลยว่าเขากำลังที่จะเปิดรับนะสำหรับทุกคนที่เป็นร้านเล็กร้านน้อยจะจดทะเบียนหรือว่าไม่จดทะเบียนมาได้หมดเขาไม่ได้แคร์เลย ทุกธุรกิจอาชีพสามารถจะรับเงินได้เต็มหนึ่งแสนแบบเท่าเทียมกัน ฉะนั้นนาโนวันนี้เขาจะให้เงินก้อน ก็อาจจะต้องเหมาะกับคนที่มีอาชีพค้าขายหรือว่าคนที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวมากๆ ส่วนใครที่ประกอบอาชีพอื่นๆก็ลองดูสินเชื่อตัวอื่นก่อน วันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำนะ ให้ใครที่อยากจะได้เงินแสน รู้จักกับสินเชื่อไอล่านาโนไฟแนนซ์มาทำความรู้จักสักนิดนึงนะ เขาเองเนี่ยเป็นของบริษัทไอล่าแอนด์ไอฟูจำกัดมหาชน แล้วก็ระดับมหาชนขนาดนี้ ถ้าคุณนึกไม่ออกจริงๆเนี่ยนะ จะบอกว่าเขาเป็นเจ้าของเดียวกันกับพวกบัตรกดเงินสดเอมันนี่นั่นแหละ ลองนึกดู ใครที่ต้องการจะถือเงินแสนจะได้เงินแสน คุณเข้าไปพบกับไอร่าได้ เขาสามารถจะเปิดช่องทางให้คุณได้พบเจอเขาได้ง่ายนะ ตามช็อปของเอมันนี่ สามารถจะ walk in เข้าไปหาเขาได้เลย แล้วตอนนี้บอกเลยว่าเขาก็กำลังที่อยากจะพบเจอ หรือว่าเจอหน้าลูกค้าใหม่ๆ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถือเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ช่วงที่เขาเปิดโอกาสแบบนี้นะ เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะผ่อนปลนในเรื่องของเงื่อนไขต่างๆ อะไรต่างๆ มันก็จะดูง่าย มีโอกาสในการผ่านเนี่ยมันสูงกว่า ไอร่าจริงๆเขาก็ถูกกฎหมายนั่นแหละเผื่อว่าใครอยากจะรู้ ส่วนตัวแล้วนะในเรื่องของคุณสมบัติเนี่ย อายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ก็ถือว่าทุกคนมีโอกาส คนที่มีธุรกิจที่ไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีเนี่ย แล้วก็ถ้าเกิดว่าหาคนค้ำมาได้เนี่ยก็ดี เอกสารหลักๆก็เห็นจะเป็นสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาสมุดธนาคารหน้าแรก แล้วก็รายการเดินบัญชีย้อนหลัง หก เดือน ถ้าเกิดว่าคุณมีสำเนาทะเบียนการค้าด้วยก็ดีนะ ไม่มีก็ไม่เป็นไร มีสัญญาเช่าทำธุรกิจก็ได้ รูปถ่ายร้าน รูปถ่ายธุรกิจที่คุณทำอยู่ เอามาให้หมด เอามาให้เป็นภาพสีนะ แล้วก็ถ่ายไม่เกิน สาม เดือน แล้วก็อย่าลืมส่งสำเนาบัญชีเงินฝากหน้าแรกมาด้วยนะ เพื่อให้โอนเงินเข้าบัญชีของคุณ ก็ต้องเป็นบัญชีเดียวกันกับที่คุณส่งรายการเดินบัญชีหรือว่า statement ของคุณนั่นแหละ แล้วก็เอกสารทั้งหมดขอเป็นตัวจริงนะ เอาตัวจริงมาด้วย เอามาให้เจ้าหน้าที่เขาดูด้วย ใครที่กังวลในเรื่องของดอกเบี้ย ดอกเบี้ยตามกฎหมายนั่นแหละคือไม่เกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่ก็ถือว่ายังแพงอยู่ แต่ถ้าคุณกู้มาต่อยอดธุรกิจของคุณเนี่ยมันก็พอได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเอามาใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ย ถือว่าดอกเบี้ยมันก็ดูสูงไปหน่อยนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบลดต้นลดดอกก็เถอะ ไอร่าเองเนี่ยนะ ดูอาจจะยุ่งยากสักนิด เพราะว่าบางเคสบางรายอาจจะต้องการคนค้ำ แต่เชื่อเถอะว่าถือว่ามันเป็นทางออกทางเลือกที่ดีแล้วกันที่สำคัญ เขาจะไม่มีให้สมัครออนไลน์ช่องทางไหนทั้งนั้นให้คุณจำไว้นะ สมัครได้ที่เดียวคือ walk in ไปเลยที่สาขา เอ Money ทั่วประเทศ เท่านั้น
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ